ครับนะครับผมช่างหัสนะครับ ก็คลิปวิดีโอนี้นะครับก็ นะฮะ ก็ไหนๆก็คือ ลูกค้าถามมานะครับ ก็เลยนะครับทำคลิปนี้นะครับขึ้นมานะครับ ก็จริงๆแล้วนะครับ ลูกค้านะครับถามว่า สั่งนะครับ เขาเรียกอะไรอ่ะ กล่อง power amp นะครับ แล้วนะครับ ก็คืออันนี้จะเป็นแท็บแดงดำนะครับ แดงดำธรรมดาถูกไหมแต่ลูกค้าเนี่ยบอกว่าพี่ผมขอเป็นแท็บ แบบกดแบบนี้นะครับ ซึ่งนะครับใช้ เป็นแบบกดแทนนะครับ ซึ่งนะครับก็จะได้แบบนี้ไปด้วย แล้วก็จะมีแบบกดแบบนี้ไปด้วยนะฮะ ลูกค้าถามว่า ใส่ยังไงพี่ <laughs> นะครับ ก็คือมันใส่ยังไงนะครับ โอเคนะครับ ผมก็เลยทำคลิปตรงนี้นะครับขึ้นมานะครับ เพื่อนะครับ บอกวิธีการใส่นะครับ ก็โอเคนะครับ อันนี้มันจะเป็นแดงดำของเก่า แต่ของใหม่แต่ของที่นะครับ ไอตัวกดเนี่ยที่ลูกค้าได้ไปเนี่ยนะครับ มันจะเป็นแค่แบบเนี้ยนะครับ ซึ่งเวลาเราไปใส่หลังแท่นนะครับ มันจะล็อกไม่อยู่ เพราะไอ้ตรงนี้มันเล็กกว่านะครับ เราก็เลยต้องใช้ไอ้ตัวดำๆตรงเนี้ยนะครับ เป็นตัวยึดตัวนี้แทนนะครับโอเคนะครับ เริ่มต้นคือต้องถอดนะครับ เริ่มต้นก็คือต้องถอด ของเก่าออกไปก่อนนะครับ ถอดของเก่าออกไปเลยนะครับนะฮะมันจะแยก เป็นพลาสติกแบบนี้นะครับ เพื่อเป็นตัวประกบหลังเครื่องเสร็จแล้วนะครับ ก็คือเอาไอ้ตัวเนี้ยนะครับ กับแผ่นตรงเนี้ยออกนะครับ ก็ ถ้าดึงธรรมดามันก็ไม่ออกอีกนะครับนะฮะ ให้เราหมุนเข้านะ อันนี้คือหมุนออกถูกไหมนี่คือหมุนออก เราหมุนเข้านะครับ หมุนเข้าไปเลย บิดไปเลยปุ๊บนะครับ หมุนออกไปเลยนะครับปุ๊บ เห็นไหมพอหมุนออกปุ๊บมันจะหลุด เดือยมันครับ มันก็จะหลุดแล้วนะครับ หมุนออกปุ๊บ นะฮะ มันก็จะออกแล้ว มันก็จะเหลือแผ่น มันก็จะมีเนี่ยฮะอยู่สองทาง ก็คือทางที่มีร่อง กับฝั่งที่มันไม่มีร่องแบบนี้นะครับ เอาฝั่งที่มีร่องเนี่ยนะครับ เป็นตัวยึดไอ้ตรงนี้ ส่วนตัวนี้ต้องทำยังไงนะครับ ในเมื่อเราเตรียมชุดนี้ไว้แล้วนะครับ เราก็คลายน็อตออก คลายน็อตออกไปเลยนะครับ ก็จะมีสีแดงนะครับ กับสีดำนะครับ ไอ้พลาสติกดำๆที่มันให้มาเราก็ไม่ต้องใช้นะครับ เราก็จะใช้ประมาณนี้นะครับแบบนี้ครับ เสร็จแล้วเราก็นะฮะ นี่เราจะยึดแบบนี้นะครับ เราจะยึดแบบนี้แทนเลยนะครับ แล้วก็เอาไปประกบกับ หลังเครื่องนะครับ โอเค เดี๋ยวไปให้ดูกัน โอเคนะครับ เราก็ทำการใส่ทีละข้างนะครับทำไมผมถึงไม่ใส่ให้ดู เพราะ ผมทั้งกล้องทั้งอะไรไอ้ใส่นี่ด้วยเนี่ยมันค่อนข้างที่จะใส่ลำบากนะครับ เราก็เอาสีน้ำไอ้ เขาเรียกอะไรอ่ะ เนี่ยครับ เห็นไหม ฝั่งไหนเป็นบวกฝั่งไหนเป็นลบเราก็วางให้ตรงนะครับ แล้วก็ทำการ นะครับ ประกบแบบนี้นะครับ ประกบเข้าไปนะครับ พอประกบเข้าไปปุ๊บนะฮะเราก็เอาไอ้แผ่น ไอ้เขาเรียกอะไรอ่ะ ไอ้เนี่ยพลาสติกเนี่ยนะครับ มาประกบอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ทำการยึดน็อตนะครับ โดยนะครับ ของเดิมมันก็จะมีไอ้ตรงนี้ไปให้ตรงนี้ก็คือจะเป็น ที่เอาไว้บัดกรีสายลำโพงนะครับ แดงกับดำอ่ะนะครับ ก็ นะฮะเราก็ ยึดแล้วก็ไขน็อตให้แน่นเลยนะครับ ตรงนี้สำคัญมากนะครับ ถ้าเราไขไม่แน่นเนี่ย สายลำโพงเราก็จะหลวมนะครับ โอกาสทำให้เครื่องเสียหายนะครับ ก็มีสูงนะครับ ถ้าอันนี้เราไขไม่แน่นนะครับ เราเกิดหมุนได้นะครับ ลูกค้าเกิดหมุนไปไอ้ฝั่งนี้ไปแจ๊ะกับฝั่งบวกนะครับ ก็พังได้อีกนะครับ ก็ต้องนะครับ ตรงนี้ต้องละเอียดพอสมควรนะครับ ก็เนี่ยประมาณนี้นะครับ วิธีการใส่นะครับ ก็นะฮะเวลานั้นเราก็จะกดนะครับ ง่ายดีนะครับ ดีกว่ามาหมุนนะครับ แต่ถ้าใครชอบแบบหมุนๆก็ได้นะครับ อันนี้คือถ้าลูกค้าต้องการแบบนี้ก็แจ้งนะครับ ก็เดี๋ยว ใส่ให้ แต่ถ้าเกิดว่าลูกค้าไม่แจ้งว่าเอาแบบกดนะครับ ก็จะมีแบบหมุนไปให้แทนนะครับ โอเคนะครับ ผมช่างหัสก็รีวิวแค่นี้ก่อน เดี๋ยวส่วนรายละเอียดนะครับ การ ใส่ อุปกรณ์หลังกล่องนะครับอุปกรณ์หน้าอุปกรณ์หลังกล่องเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำคลิปต่อไปอีกทีนึงนะครับเดี๋ยวผมใส่ให้ดูใส่ให้ครบก่อน แล้วก็เดี๋ยวผมจะทำคลิปให้ดูก่อนว่าเราควรเริ่มต้นใส่อะไรก่อนนะครับ เพราะถ้าทำไปด้วย ใส่ไปด้วยคุยไปด้วย มันจะช้าแล้วก็ผมจะทำงานลำบากนะครับ โอเคนะครับ ผมช่างหัสแค่นี้ก่อน สวัสดีครับ